สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้เราจะไปต่อกันที่ EP 4 ว่าด้วยเรื่องการวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจจาก Economic Indicator ซึ่งเซียนฮงได้เขียนไว้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2552 เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้น ไปฟังกันได้เลยค่ะ การที่เราจะวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจโดยรอดูตัวเลข GDP จะเป็นการช้าเกินไป ดังนั้นเราควรจะรู้จักเครื่องมือในการดูแนวโน้มเศรษฐกิจเบื้องต้น วันนี้มีมาแนะนำขำๆ 3 ตัว ข้อ 1 PII ย่อมาจาก Private Investment Index เป็นดัชนีการลงทุนของภาคเอกชน ข้อ 2 PCI ย่อมาจาก Private Consumption Index เป็นดัชนีการบริโภคของเอกชน และข้อ 3 BSI ย่อมาจาก Business Sentiment Index เป็นการวัดความมั่นใจของคนทำธุรกิจ เราดูพวกนี้เพราะว่าเราต้องการทราบถึงแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะประกาศออกมา ซึ่งเราจำเป็นต้องมีเครื่องมือช่วยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจประกาศทุก 3 เดือน แต่ตัวเลขที่ผมบอกมานั้นประกาศทุกเดือน ถ้าเราดูตัวเลขพวกนี้จะเห็นถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ดีขึ้น ซึ่งตัวเลขพวกนี้เราสามารถหาได้จากเว็บของแบงก์ชาติก็คือ www.bot.or.th นั่นเองค่ะ เข้าสู่ช่วง Q&A หรือว่าคอมเมนต์ถามตอบนั่นเองค่ะ คำถามแรก วันที่ประกาศว่าจะประกาศวันไหน เดือนไหน แล้วก็ดัชนีนี้เขารวมวิเคราะห์จากข้อมูลดิบอะไรบ้าง เซียนฮงตอบว่าสมมุติว่าของเดือนพฤษภาคมก็จะประกาศปลายเดือนมิถุนายนครับ ถ้า PCI เช่น ยอดรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ VAT LPG NGV ถ้าเป็น PII ก็จะมีรถกระบะ รถปิกอัพ ยอดขายเครื่องจักร ยอดขายซีเมนต์ พื้นที่การก่อสร้าง BSI มาจากการสำรวจผู้ประกอบการทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 200 ล้าน กรุงเทพ 60 ต่างจังหวัด 40 ครับ คำถามต่อมา PII กับ BSI จะเป็น Lead Indicator ของ I PCI จะเป็น Lead Indicator ของ C ใช่ไหมครับ แล้ว X ลบ M ล่ะ จะเอาอะไรมาเป็น Lead Indicator ดี เป็น BDI หรืออย่างไร ส่วน G คงไม่หวังว่าจะมี ค่า PII PCI BSI ธนาคารเมืองนอกมีไหมครับ อย่างของอเมริกาญี่ปุ่นจีนจะหาได้ที่ไหน หรือถ้ามีเว็บรวมจะทุ่นเวลามากเลย เซียนฮงตอบว่าตัว X นั้น ผมว่าต้องดูเศรษฐกิจโลก เพราะไทยส่งออกให้ US แล้วก็ยุโรปเยอะ ผมจำได้เคยอ่านพวก CNBC เมื่อก่อนพอตัวเลขเศรษฐกิจ USA ดี หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ก็มีแรงเก็งกำไร ตัว I ผมว่าราคาน้ำมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดูได้ ถ้าราคาน้ำมันลดเยอะ ยอดนำเข้าจะลดเร็วมาก ส่วน PII BSI PCI ผมไม่แน่ใจว่าต่างประเทศมีไหม แต่ว่าผมเห็นต่างประเทศชอบใช้ตัวเลขหนึ่งเรียกว่า PMI เป็นตัวเลขคำสั่งซื้อของผู้จัดการ ตัวเลขนี้สัมพันธ์กับพวกหุ้นเรือเหล็กจำได้ว่า PMI ที่จีนประกาศจะมี correlation สูงกับหุ้นเรือเหล็กของไทย อย่างของ USA ก็มีพวกราคาบ้าน ISM ที่ไม่เหมือนไทย ปกติตัวเลขพวกนี้ผมไม่ค่อยหาเอง รออ่านจาก Research เพราะว่าเวลาดู Research เนี่ยเขาทำเป็นชาร์ตย้อนหลังให้ดูเทียบกันแล้วมีวิเคราะห์ให้ด้วย ตัวเลขพวกนี้ให้หาเองหมดก็ไม่สามารถครับคำถามต่อมา แปลว่าตกลง Fund Flow ดีจริง แต่ย่อยเข้าไปไม่ถึงข้อมูล ถูกหรือไม่ มันเป็นข้อจำกัดใหญ่มากเลยนะ เซียนฮงตอบว่า ผมว่ามันอยู่ที่ฝีมือและประสบการณ์ด้วยครับ ผมขออ้างอิงกุนซือของผมสองท่านครับ คือพี่สุมาอี้กับหมอเอ็มพรันดี้สองท่านนี้ก็ไม่ได้ research แบบที่ผมได้ แล้วสองท่านนี้ก็ไม่เคยได้ไปสัมมนาอะไรแบบผมด้วย แต่ว่าสองท่านนี้สามารถหาข้อมูลดิบและอ่านเกมของตลาดขาดกว่าผมครับ ถ้าฝีมือเรื่องเศรษฐศาสตร์สูงจริง ๆ ไม่ต้องได้ข้อมูลทางด้าน research เยอะ ก็อ่านเกมฝรั่งออกได้เหมือนกันครับ เพียงแต่ผมยังไม่เก่งขนาดนั้น ก็เลยใช้ตัวช่วยเยอะนะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้น รายย่อยจะต้องขยันมากๆหน่อยครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้ไปเปิดพอร์ตหลายๆโบรกเอา Research ครับ ปกติ VI จะไม่ค่อยแนะนำให้อ่าน Research ใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเป็น Fund Flow แล้วไม่ได้เก่งอย่างสองท่านที่ผมเอ่ยนาม ผมว่าต้องขยันอ่าน Research ครับ และคำถามสุดท้ายก็คือ แล้ว Research ดีๆ ที่บอกจากโบรกอะไรครับ เซียนฮงตอบว่าที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็มี Tisco KS CNS SCBS และ Credit Suisse ครับก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจจาก eco indi นะคะตัวเต็มๆเขาก็คือ Economic Indicator นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะปี 2552 หรือว่าในปัจจุบันนี้เราก็ใช้ Indicator ตัวนี้นะคะทั้ง 3 ตัวในการดูและประเมินสถานการณ์เหมือนกันนะคะทุกท่านคะดังนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถนำข้อมูลที่เซียนฮงได้มาเขียน แล้วก็จิ๊บเอามาอ่านให้กับทุกท่านฟังเนี่ยไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้ค่ะ แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นทุกท่านจะต้องใช้ข้อมูลที่ได้มานำไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะไปซื้ออะไรนะคะ อย่าซื้อเพียงแค่เขาบอกมา มันเป็นความเสี่ยงจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้า EP ที่ 5 แน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันให้ดีค่ะวันนี้ จิมลาไปก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโควิด ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ